ขอต้อนรับเข้าช่อง ส.สกุลศรี Channel ครับผม ช่วงนี้ก็ ว่างครับ ไถนาหดแล้วแล้ว รถก็อยู่บ้านครับผม เจ้าร้อยสามก็อยู่นี่ครับ จอดอยู่ในอูครับ เจ้า เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับนี่ครับ ล่าง พอเราล่างไว้แล้วครับนี่ ไถนาขนเรียบร้อยนะครับรอตะวานครับนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ที่พาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการที่ว่า กลับล้อนะครับ กลับล้อหลังนะครับเนี่ย กลับล้อบ่ให้ขี้ดินไปค้างอยู่ตรง แท่น เฟืองท้ายนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเดิมๆมาจากโรงงานไอตัวนิ้วเขาจะเข้าไปมันจะ น้อยครับ สอดได้น้อยครับเนี่ยครับ แก้ไขเวลาไปไถนาดินเหนียวเราขี้ดินไปค้างหันครับ ก็เลยเนี่ยครับ มีสูตรครับผม บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ อันนี้เฮ็ดให้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ เพิ่งเล่นรถใหม่ครับอันนี้ผมก็บ่รู้กัน อันนี้พี่ชายพาเฮ็ดครับเนี่ย ก็ได้ผลอยู่ครับเฮ็ดบ่ให้ขี้ดินมาขัดเดี๋ยวเวลานั้นเราสิบ่ได้เคลียร์ดินยากครับที่มันมาค้างอยู่ตรงเพลาท้ายครับ ก็วิธีง่ายๆครับผมก็สลับล้อครับ เอาล้อ ข้างทางนั้นมาไว้ทางนี้ครับผม ก็บ่ได้กลับหน้ายางหยังแค่ยู้แล้วก็เข็นอ้อมมาใส่แล้วก็มาขันน็อตครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ก่อนหน้านี้มันจะช่องตรงนี้มันจะสอดได้มือได้น้อยเดียวหนึ่งครับ แล้วก็เวลาเราไถไปขี้ดินมันก็ตกลงไปครับ ขี้ดินมันจะตกลงไปแล้วเวลานั้นเราก็เสียเวลามาเคลียร์ เมื่อยครับผมก็ปิดทั้งสองฝั่งแหละครับ ก็ต้องกลับครับ เอาล้อข้างทางนั้นมาใส่ทางผีครับนี่ครับ เพราะว่ากระทะมันนี่ครับ ถ้ามันอยู่ลักษณะเดิมกระทะข้างทางนี้มันสิไปอยู่ทางพุ่นครับ ตรงนี้มันจะโน่น แล้วมันมันก็จะ มันก็จะรับกันกับไอ้ตัว เนี่ยครับเฟืองเฟืองท้ายครับ มันจะนูน มันจะรับกันบัดนี้มันก็เฮ็ดให้พื้นที่มันเข้าไปน้อยครับ ถ้ากลับมาแล้วไอ้ตัว กระทะข้างในมันสิ มันสินูนครับ แล้วมันก็สิ เฮ็ดให้มันกว้างกว่าเดิมครับนี่ครับ ครับประมาณนี้ครับผม อันนี้กลับแล้วครับผม ไถนาดินเหนียวไถนาดินทรายก็ได้ผลดีครับ เพราะว่า ดินมันสิบ่เข้าไปติดอยู่เพลาครับ อันนี้คือกลับแล้วครับนี่ แบบเดิมมันจะมันจะ เว้าโค้งเข้าครับ แล้วมันก็เฮ็ดให้พื้นที่มันน้อยครับ อันนี้ก็ทับกลับแล้วบัดนี้ทางนั้นกระทะมันก็สินูนครับบ่บ่ยากครับ กลับเอาล้อข้างซ้ายมาใส่ข้างขวาข้างขวามาใส่ข้างซ้ายครับบ่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยครับ แค่เข็น อยู่มาใส่ข้างนี้แล้วก็ยึดน็อตคืนตามปกติครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ท่านใด ฮู้อยู่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ท่านใดเฮ็ดแล้วครับเนี่ยครับ แต่ละข้างมันจะเหลือกว้างครับเนี่ยจากบังโคลนมาหาล้อครับ ข้างนั้นคือกันครับผม บ่ยากครับผม ตั้งแม่แรงขึ้นแล้วก็ถอดน็อตออกครับ แล้วก็เอาล้อข้างนี้มาใส่ทางนั้นเอาข้างนั้นมาใส่ทางนี้ ดอกยางก็ไปตามเดิมครับผมบ่ได้ต้องไปแกะยงแกะยางหรอกครับ แค่สนับล้อครับบอกง่ายๆครับ แก้บ่ให้ดินค้างตรงนี้ครับผม ท่านท่านใดเล่นใหม่นะครับ ผมก็บ่ที่แรกผมก็บ่รู้ผมก็ว่าเป็นไปได้บ่พี่ชายพาเฮ็ดครับ เพราะว่าพี่ชายเคยเฮ็ดไอ้สี่สิบห้าครับ ของพ่อเฒ่าเพิ่นครับบัดนี้เพิ่นก็เลยมาพาเฮ็ดครับ หน้า แอล สี่ เจ็ดก็เฮ็ดทั้งกันครับผม มันก็บ่ติดครับไถนาตมก็สิบ่ค่อยค้างปานใดครับ มันก็สิกว้างกว่าเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมบ่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม ฝากติดตามช่อง ส.สกุลศรี Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เทคนิคการไถล้อกว้างกว่าเดิมครับ แล้วก็เวลาขึ้นคันแทที่บ่เป็นตาย้านปานใดครับผม อันนี้ก็กลับแล้วครับผม ฝากติดตามช่อง ส.สกุลศรี Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ